ได้ยังไงเราก็ประทับใจซีนจบ
พร้อมค่ะเราใส่แมสด้วยค่ะลุกขึ้น
พร้อมครับแล้วไงต้องยืนต้องนั่งอันนี้บทคือ
เออ
นั่งก่อนครับนั่งได้เลย
บทมันจะเป็น เรื่องที่คนเนี้ยเขาจะทำเซอร์ไพรส์ ผม
เออ
แล้วก็ปิดตาผมเดินเข้าไปในห้องครับแล้วเขาก็จัดแบบเป็นไฟ
เออ เออ
แสงไฟอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดตา
อ๋อแต่งห้องไว้ เนาะ
แล้วก็
อ่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค
พร้อมค่ะ
มาครับ
หนึ่งสองสาม
action
อ่าหลับจริงแล้วเนี่ย
รอยินทำสมาธิทำสมาธิก่อนไม่เป็นไร
เด็กเล่นเก่งไม่เป็นไร
สมมติสมมติว่าเข้ามาในห้องแล้วป่ะอ่ะสมมติว่า
สมมุติ
เปิดตา
พาเดินมาในห้องแล้วแต่พูด
อ๋อต้องเปิดตา
ตอนนี้อยู่ในห้องนะ แล้วก็ตัววอลเนี่ยคือปิดตาอยู่นะครับ
เออ
หยินเตรียมทำเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง action
ขอบคุณมากนะพี่
พี่อะไรล่ะ กูแฟนแล้วครับ
ประมาณนี้
ประมาณ
นี่ฉันฉันเอาแคปเข้าอีก